ปังมากๆครับ
ขยี้
ที่สุด
ปังแค่ไหนถามมาได้ปังมาก
ใจบิดมาก จะเรียกว่าปังไหมไม่รู้ รู้แต่ว่ามัน3รสชาติ แล้วก็อยู่กับเราเถอะทั้งอาทิตย์นะคะ คือจันทร์อังคารน่ะก็จะเป็นน้องเดียน่ากับเต๋อสองคนนี้เขาก็มีเคมีที่ใหม่แล้วเราก็ไม่เคยเห็น เป็นละครผีที่สมัยใหม่อะนะคะ ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง
ผมไม่เคยเจอวิญญาณตัวไหนที่แรงอาฆาตมันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะถ้าคุณอยากรู้อะไรมากกว่านี้ต้องตามสืบแล้วล่ะ
เรียกสามีกลับมา
พุธพฤหัสก็จะเป็นรสชาติบูบูที่พี่นกฉัตรชัยก็จะมีศิลปะในการทำมากๆนะคะและนักแสดงก็เล่นกันแบบเห็นงานแล้วรู้เลยว่าเป็นงานละเอียดนะคะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรที่นี่แบบนี้
แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าเกมเนี้ย ไม่มีรูปแบบ ไม่มีกฎเกณฑ์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นแอนกับเจมส์ก็อย่างที่บอกจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ดูเหมือนใสแต่ไม่ใสนะจ๊ะ
พี่รู้สึกว่าพี่มีค่าขึ้นมาแวบหนึ่งอะ
แต่ความรู้สึกแบบนี้มันน่ากลัวมากนะพี่
ความรู้สึกแบบไหน
ก็อยากมีค่ากับใครสักคน
หัวเด็ดตีนขาดยังไงฉันก็ไม่รับเพื่อนรุ่นเดียวกันมาเป็นสะใภ้หรอกนะ
ปังที่สุดเห็นรายชื่อนักแสดงแต่ละคนแล้วนะครับ เอากองทัพแถวหน้ามาถล่มเลยล่ะ
ครบทุกรสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผี comedy ก็ต้องให้ Help Me คุณผีช่วยด้วยเลยว่าเป็นแบบละครเดี๋ยวฮาเดี๋ยวโฮ แล้วก็อย่างเกมล่าทรชนนะคะ ก็เป็นแนวบู๊แบบคือเห็นละครฟอร์มยักษ์มากๆ คือคิวบู๊ทุกอย่างดูแบบภาพสวยมากๆนะคะ แล้วก็อย่างของพี่แอนการัดรักนะคะ ก็เป็นแนว comedy กุ๊กกิ๊กก็เป็นละคร 3 เรื่องแบบ 3 รสครบรสหมดเลยค่ะ
แอนอยู่ช่อง 3 มาน่าจะ 20 กว่าปีแล้วค่ะ
อยู่ช่อง 3 มา 15 ปีค่ะ
อยู่ช่อง 3 มา 10 กว่าปีแล้วครับ หน้าผมเป็นช่อง 3 ไปแล้วเนี่ย <laughs>
อยู่มาน่าจะ 9 ปีครับ
8 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่อายุ 18 ปีนี้ 27 แล้ว ทุกอย่างมันแบบผ่านมาได้ไกลมากขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณช่อง 3 มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสที่ดีกับเดียมาเสมอนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็ให้อะไรเราเยอะมากๆ ให้มิตรภาพ ให้งานที่ดีด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับสำหรับผมนะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเหมือนได้มีส่วนอยู่ในครอบครัวช่อง 3 ทั้ง 3 เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รักช่อง 3 มาก ๆ นะ ได้รู้จักกับผู้ใหญ่ได้ทำงานกับหลาย ๆ คนนะครับผมเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้วเลยครับผม
เราก็ค่อยๆโตไปพร้อมกับช่องภูมิใจที่ได้อยู่ช่อง 3 ค่ะ
ช่อง 3 เป็นครูครับ เป็นผู้ให้แล้วก็เป็นครอบครัวของผมตลอดชีวิตการทำงานในวงการบันเทิงผมครับ
ช่อง 3 จะเป็นครอบครัวค่ะ เราอยู่กันแบบรักแล้วก็ดูแลกันมากกว่าความที่มานั่งทำงานให้กันอย่างเดียวอะ
ปังมาก ๆ ครับ
ขยี้
ที่สุด
ปังแค่ไหนถามมาได้ปังมาก
ใจบิดมากอย่างนี้แล้วกัน
<laughs>
แอนขอให้ช่อง 3มีใจมีน้ำหล่อเลี้ยงที่จะก้าวข้ามไปข้างหน้าพร้อมๆกันต่อไป คือเชื่อว่าช่อง 3 มีใจที่จะให้คนดูอย่างมากมาย และสุดทางจริงๆ ก็อยากให้ช่อง 3 ได้ผลตอบรับที่ดีด้วยค่ะ
ก็ขอให้ช่อง 3 อยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีนักแสดงใหม่ๆ ทีมงานใหม่ๆ เข้ามาแล้วก็พัฒนาตัวเองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้คนที่ดูช่อง 3 นะครับผมก็ขอให้มีความสุขในการรับชมทุกท่านครับ
เดี๋ยวก็ขอให้ช่อง 3 อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้นะคะ ออกมาให้พวกเราได้ดูกันทุกๆ ปีเลยนะคะ
อยากจะให้ช่อง 3 นะครับโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมีฐานแฟนคลับแน่น ๆ มากขึ้นนะครับนักแสดงทุกคนเก่งกาจโอ้โหงานแบบเยอะแยะอวยพรให้ทุกๆคนทั้งทีมงานนักแสดงผู้จัดผู้บริหารทุกๆคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ขอให้ช่อง 3 นะคะเป็นสื่อที่อยู่กับคนไทยแล้วก็คนไทยก็รักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีผลงานที่ดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเป็นความสุขให้กับคนไทยค่ะ
คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง 3 นะครับ